Welcome back Car Auto Center ขอต้อนรับทุกคนกลับมาที่ช่อง Car Auto Center ของเราอีกครั้งช่องที่พาคุณไปเจาะลึกรีวิวเทคโนโลยีทางทหาร ยานเกราะอาวุธยุทโธปกรณ์และระบบจรวดสมรรถนะสูงจากทั่วทุกมุมโลก ใครที่ชอบเนื้อหาวิเคราะห์จริง ไม่ขายฝันวันนี้ห้ามพลาดเพราะเราจะพาไปดูว่า AV-SS สี่สิบ ระบบจรวดติดติกันจากบราซิลที่กำลังถูกจับตามองทั่วโลก ถ้าหากประเทศไทยนำเข้าหรือพัฒนาในปี สองพันยี่สิบหก จะคุ้มค่าแค่ไหนใช้งานจริงเหมาะกับพื้นที่แบบไทยหรือเปล่า และราคาต่อหน่วยจะไปจบที่ตัวเลขประมาณไหน บอกเลยว่านี่คือเรื่องราวที่แฟนสายทหารต้องรู้ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักเจ้าตัว AV-SS สี่สิบ กันก่อนมันถูกออกแบบโดยบริษัท Avibras ของบราซิลที่มีชื่อเสียงมายาวนานเรื่องระบบจรวดและมิสไซล์จุดเด่นของมันคือเป็นระบบยิงจรวดหลายลำกล้องระยะใกล้ถึงกลาง ที่เน้นเคลื่อนย้ายได้เร็วใช้งานง่าย และที่สำคัญคือประสิทธิภาพสูงในงบประมาณที่ยังคุมได้ ไม่ได้ใหญ่โตหรือซับซ้อนแบบระบบมิสไซล์ข้ามทวีปหรือจรวดวิถีไกลทำให้เหมาะกับประเทศที่ต้องการเพิ่มกำลังยิงในสนามรบเชิงยุทธวิธีโดยไม่ต้องลงทุนโครงสร้างพื้นฐานหรือบุคลากรซับซ้อนมากเกินไป ชื่อ AV-SS สี่สิบ ก็บอกระยะยิงในตัวคือราว สี่สิบ กิโลเมตรในมาตรฐานเดิมแต่ข้อดีของมันคือเป็นระบบที่ modular สามารถปรับแต่งหัวรบได้ตามภารกิจ จะเป็นหัวรบระเบิดแรงสูงหัวรบลูกปลายปล่อยควันเพื่อพรางการเคลื่อนกำลัง หรือแม้กระทั่งในอนาคตอาจอัปเกรดให้ใช้หัวรบแบบนำวิถีความแม่นยำสูงยิ่งขึ้นก็ได้ จุดนี้แหละที่เหมาะกับไทยเพราะถ้าเราดูภูมิประเทศเรามีทั้งพื้นที่ราบกว้าง พื้นที่ป่าเขาชายแดนยาวการมีระบบที่ยิงแล้วเปลี่ยนตำแหน่งได้ทันทีแบบ Shoot and Scoot สำคัญมากช่วยให้หลบเลี่ยงการตอบโต้จากฝ่ายตรงข้ามได้ทันเวลา เรื่องความแม่นยำก็ถือว่าทำได้ดีมากสำหรับระบบจรวดในหมวดนี้เพราะใช้ระบบนำวิถีแบบ Inertial Navigation System ผสมกับการปรับแก้ จี พี เอส ทำให้ ซี อี พี หรือรัศมีคลาดเคลื่อนของจุดตกกระทบอยู่ที่ราว สามสิบ เมตรเท่านั้น ซึ่งถือว่าใกล้เคียงกับการยิงปืนใหญ่แต่ได้ระยะไกลกว่า แถมยังยิงแบบกระจายได้มากกว่าสถานการณ์นี้จะเหมาะสุดๆกับการโจมตีแนวกระจุกกำลังเส้นทางลำเลียงหรือศูนย์บัญชาการของฝ่ายตรงข้ามโดยไม่ต้องส่งกำลังรบเข้าไปประชิดมากเกินไป ลดความเสี่ยงของทหารไทยในสนามรบ ระบบยิงของ AV-SS สี่สิบ มักติดตั้งบนรถบรรทุกล้อยาง แปดคูณแปด แบบทหารสมรรถนะสูงลุยได้ทั้งทางเรียบและทางลูกรัง โคลนทางป่า หรือแม้กระทั่งเส้นทางภูเขาจุดนี้ก็คือข้อดีที่ตรงกับสภาพภูมิประเทศของไทยแบบเต็มๆ เพราะเราไม่ได้มีแต่ถนนลาดยางการเคลื่อนกำลังต้องเผื่อทางวิบาก พื้นที่ชายแดนหอลายจุดยังเข้าถึงยาก การมีรถยิงที่ลุยได้และพร้อมยิงทันทีแค่หาที่จอดก็ตอบโจทย์แบบสุดๆ และเมื่อยิงเสร็จก็เคลื่อนย้ายได้ไว ลดโอกาสถูกตรวจพบโดยโดรนหรือหน่วยสอดแนมฝ่ายตรงข้าม ในแง่การบำรุงรักษา AV-SS สี่สิบ ก็ถือว่าไม่จุกจิกนักเพราะใช้เชื้อเพลิงแข็ง Solid Fuel เก็บง่ายไม่ต้องดูแลเรื่องความชื้นหรืออุณหภูมิพิเศษเหมือนระบบจรวดบางรุ่นที่ใช้เชื้อเพลิงเหลว โครงสร้างของรถยิงก็ใช้ชิ้นส่วนมาตรฐานของรถบรรทุกทางทหาร ทำให้หาอะไหล่และซ่อมได้ง่ายไม่ต้องนำกลับโรงงานใหญ่ตลอดเวลา แบบนี้ไทยน่าจะจัดการได้ไม่ยากเพราะมีโรงซ่อมประจำกองพลเพียงพอ เมื่อเทียบเรื่องราคาถ้าในปี สองพันยี่สิบหก ไทยจะซื้อเข้ามาทั้งแบตเตอรี่หรือกองยิงแบบครบเซตจะรวมรถยิงหลายคันรถบัญชาการรถลำเลียงจรวดและจรวดล็อตแรกราคาประเมินอาจอยู่ที่ราว ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ล้านดอลลาร์ขึ้นกับออปชั่นเสริมและแพ็กเกจการฝึกอบรม ส่วนราคาจรวดต่อหัวจะอยู่ที่ราว หนึ่งจุดห้า ถึง สอง แสนดอลลาร์ต่อหัวรบถ้าเทียบกับระบบมิสไซล์ราคาร้อยล้านเหรียญขึ้นไปตัวเลขนี้ถือว่าเป็นมิตรต่องบประมาณไทยมาก เพราะไม่บานปลายและยังเปิดโอกาสให้เราลงทุนระบบอื่นๆประกอบกันได้ อีกหนึ่งจุดสำคัญคือความเข้ากันได้กับระบบข่าวกรองและโดรน เพราะไทยกำลังลงทุนด้าน ยู เอ วี และระบบเฝ้าระวังชายแดน ถ้าเอา AV-SS สี่สิบ มาผนวกกับเครือข่ายโดรนจะทำให้การหาตำแหน่งเป้าหมายแม่นยำขึ้น ส่งพิกัดเข้าระบบยิงได้แบบเรียลไทม์แล้วยิงกระหน่ำเป้าหมายก่อนที่จะถูกตอบโต้หรือเคลื่อนย้ายได้ทัน ระบบนี้ยังช่วยให้หน่วยยิงกระจายกันไปในหลายตำแหน่ง ลดความเสี่ยงจากการถูกโจมตีตอบโต้แบบ counter battery radar หากพูดถึงสภาพภูมิภาคการมีระบบจรวดลักษณะนี้จะส่งผลด้านการป้องปรามต่อประเทศเพื่อนบ้านแน่นอน เพราะแม้ว่าไทยจะมีนโยบายกองทัพเพื่อการป้องกัน แต่การมีอาวุธยิงไกลความแม่นยำสูงเคลื่อนที่เร็ว ย่อมเป็นการส่งสัญญาณว่าหากเกิดการรุกรานในพื้นที่ชายแดนจะมีการตอบโต้ได้ทันทีในระยะที่ศัตรูไม่ปลอดภัยอีกต่อไป สิ่งนี้ช่วยยับยั้งความขัดแย้งได้ในทางอ้อมด้วย ในเชิงฝึกและการถ่ายทอดเทคโนโลยี ถ้าไทยเซ็นสัญญากับบราซิลได้ไทยก็อาจได้โอกาสพัฒนาอู่ซ่อมหรือแม้กระทั่งประกอบชิ้นส่วนบางอย่างภายในประเทศ สร้างงานเพิ่มศักยภาพด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ไม่ใช่แค่ซื้อมาใช้แต่ต้องพึ่งพาต่างชาติทั้งหมด จุดนี้บราซิลเองก็เปิดกว้างเพราะมีนโยบายส่งออกและถ่ายทอดเทคโนโลยีให้พันธมิตรอยู่แล้ว การนำเข้าระบบนี้ยังใช้เวลาอบรมไม่นานนัก เพราะการควบคุมไม่ได้ซับซ้อนเท่าระบบมิสไซล์นำวิถีระยะไกล นักยิงและช่างซ่อมสามารถเรียนรู้ได้ในไม่กี่เดือน ทำให้การเข้าประจำการจริงไม่ยืดเยื้อและงบประมาณการฝึกไม่บานปลาย เหมาะกับการวางกำลังตามกองพลที่ตั้งตามแนวชายแดนหรือพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ เมื่อมองไปถึงอนาคตถ้าไทยใช้รุ่นมาตรฐานแล้วได้ข้อมูลภาคสนามจริง ก็อาจต่อยอดไปสู่อัปเกรดระยะยิงเพิ่มเป็น เจ็ดสิบ หรือ เก้าสิบ กิโลเมตร ปรับหัวรบให้ตอบสนองต่อสถานการณ์ใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งพัฒนาเวอร์ชั่นยิงจากฐานยิงอื่น เช่นยานเกราะสายพานหรือแท่นยิงคงที่ก็ได้เรียกว่ามีศักยภาพเติบโตได้อีกมาก สิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือไทยอาจใช้ AV-SS สี่สิบ ในการฝึกซ้อมรบร่วมกับประเทศพันธมิตรในอาเซียน เพื่อยกระดับการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยรบหลายเหล่า ไม่ว่าจะเป็นทหารราบทหารยานเกราะโดรนลาดตระเวนและการสนับสนุนทางอากาศเพื่อให้เกิดภาพยุทโธปกรณ์ครบวงจรจริง ไม่ใช่แค่ซื้อมาแล้วจอดโชว์ สุดท้ายนี้ AV-SS สี่สิบ ไม่ใช่แค่จรวดติดติกันธรรมดาแต่มันคือเครื่องมือที่จะทำให้ไทยมีทางเลือกมากขึ้นในการจัดการกับภัยคุกคามในระดับยุทธวิธี ระยะกลางครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างเคลื่อนที่เร็วยิงแล้วเปลี่ยนตำแหน่งลดความเสี่ยงต่อการสูญเสียกำลังพล อีกทั้งยังควบคุมงบประมาณได้ดีกว่าการซื้อระบบใหญ่ๆที่ต้องดูแลซับซ้อนแถมยังอาจต่อยอดสู่การถ่ายทอดเทคโนโลยีและเพิ่มขีดความสามารถภายในประเทศได้อีกด้วย ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ AV-SS สี่สิบ ถ้าประเทศไทยตัดสินใจลงทุนจริงในปี สองพันยี่สิบหก หวังว่าคุณจะได้ข้อมูลครบถ้วนเพื่อช่วยวิเคราะห์ว่ามันคุ้มหรือไม่กับสถานการณ์จริง Welcome back Car Auto Center ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาลึกๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทั้งสายยานยนต์สายทหารและเทคโนโลยีเจ๋งๆจากทั่วโลกแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ